มื้อนี้คันบ่เก็บไว้คือคงจะบ่ได้ถ่ายทำครับผม ไปเบิ่งครับ ไปครับลงครับ นี่แหละ เมนู ก้อยตับ ใส่ผ้าขี้ริ้วหรือสามสิบจีบครับผม จัดไปครับ ซอยตับครับผม อ่า หนาๆหน่อยหนึ่งนะครับนะ คันบ่เก็บไว้ก็คือจังว่าละ เมื่อเตเว้นเลยละรอยเลือดเนาะครับเนาะ อ่ะไป ไปครับผม ลงหม้อลงหม้อ เอาไปเลยครับผม สูรสครับสูรสข้าวคั่ว คนๆลงไป พริก จี๊ดจี๊ด สุดยอดแล้วใส่พริกนี่ น้ำปลาครับน้ำปลา ใส่จองเครื่องครับ ดีเอาไปสักสองจองนะครับ สามจองแถมไปอีกหน่อยหนึง ขี้เพี้ย เพิ่มน้ำเข้าไป ตามด้วย ใบมะกรูด หอมแขกครับผมหอมแขกไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ แล้วแต่คนมัก ผู้ใดมักอะ นี่แหละ สุดยอดแล้วนี่ จานมา เลือดไปเลือดไปเลือดไป อ่ะลงไปลงไป รอยเลือดนะครับเนาะ โอ้โห สุดยอดเพิ่มที่ข้าวคั่วลงไปอีก บ่ต้องบอกว่ามันเป็นจังใด เอ้ย เมื่ออยู่หัน ปึ๊บ ไป โอ้ยลืมของแซ่บครับผม ลืมของหวาน เว้าผิดลืมของหวาน เอาไปจัดไปจัดไป ราดหน้า หวานให้กับภูเขาฟูจิ ไป